แม่งโอ้โหขาล้าเลย คือผมไม่ได้ออกกำลังกายมา2 ปีแล้วอะ โอ้โหเหี้ย ตอนแรกนึกว่าไหวนึกว่าจะวิ่งสัก 3-4 รอบโอ้โหวิ่งขึ้นมารอบเดียวโคตรล้า ขาสั่นเลยดูดิสั่นสั่น ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว กูต้องเดิน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวว่ะ เอาไปเลย1,800กูไม่เอาแล้วเดินปกติไม่ไหวแล้วปวดรอบนี้รอบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นธรรมดาเราจะไม่วิ่งแล้วไม่ไหวปวดขา ขาจะหลุด ไม่ไหว มาแล้ว ชั้น8เริ่มไม่ไหวแล้วขอชั้นเดียวได้ปะไม่ไหวแล้ว วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปกินแล้วไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วโว้ย